โอเคครับผมเอาเลยครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ URright นะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมRagnarok นะครับ Origin นะครับวันนี้ผมจะมาสอนบัคปืนบัคเลือดนะครับใน ด่านสงครามปืนฉีดน้ำนะครับ เพื่ออะไรเหรอครับเพื่อที่เราจะผ่าน quest นี้ครับ quest ท้าทายนะครับ นะใน rank SSS Rank นะครับนะฮะผมได้รับหมดแล้วนะครับ เพราะว่าผม ผ่านแล้วนั่นเองนะครับผมทำการบั๊กแล้วผ่านแล้วนั่นเองนะครับมาดูกันว่าบั๊กปืนบั๊กเลือดทำยังไงนะครับก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือ สเต็กนะครับเป็นสเต็ก extra size นะครับ ROO สเต็กนี่นะครับไม่ใช่อันนี้นะครับอันนี้จะฟื้นฟู mana นะครับ stamina แต่อันนี้จะฟื้นฟู HP นะครับผม ก็จะใช้นี้นะครับแล้วเราก็เข้าไปตั้งค่า Automatic นะ Recovery Device นะครับ เราจะตั้งใส่อะไรก็แล้วแต่นะครับอันข้างบนนะ HP นะครับเราจะปรับไงก็แล้วอันไหนก็แล้วแต่นะครับให้เราเหลือแค่อันเดียวนะครับคือ สเต็กนะครับผมใส่ไปแค่สเต็กอันเดียวนะครับแล้วก็ปรับนะครับ HP 100% นะครับแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากนะครับอย่างอื่นไม่ต้องสนใจนะครับสนใจแค่ตรงนี้นะครับโอเคนี่คือบั๊กเลือดนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ บางคนถามว่าเอ๊ะพี่สเต็ก เอามาจากไหนครับ เราต้องไปฟาร์มมอนนะครับฟาร์มมอนโดยการ เปิด drop คูณ6แบบนี้นะครับจะไวมากนะครับเปิดตรงเปิดนี้นะกดยืนยันเปิดไปนะครับ จะไวมากไวมากๆในการฟาร์มนะครับโอเค แล้วก็เราไป
ทรงผมของหนุ่มสาวหน้าตาดีบนนิตยสารแฟชั่นออฟเดอะรูนล้วนเป็นฝีมือข้าทั้งนั้น
ดูบั๊กปืนกันเลยดีกว่าครับใน ด่านปืนฉีดน้ำนะครับ เราต้องมีทีมปาร์ตี้4คนนะครับในการที่จะเล่นด่านนี้นะครับตอนนี้เรามีคนเดียวอยู่นะครับคนที่เข้ามาเมื่อกี้ก็ออกไปหมดแล้วครับ <laughs> เราต้องเชิญใหม่นะฮะเชิญผู้เล่นที่อยู่ใกล้เคียงเรานะครับเชิญเขาให้มา มาจอยกับเราหน่อยนะครับสักรอบสองรอบก็ว่ากันไปนะ มาช่วยหน่อยนะครับ จะได้ โชว์ให้ดูว่าบั๊กปืนมันทำยังไงนะครับทุกคนจะได้เข้าใจ กันอย่างถ่องแท้นะครับโอเคนะครับเข้ามากันครบ4คนแล้วนะครับ โอเคครับ ไปลุยกันในสงครามปืนฉีดน้ำครับผม มีคนไม่กด1คนคนที่ฟาร์มอยู่แน่นอนว่าละ ไอ้นี่ฟาร์มอยู่นะฮะก็เลยไม่กดเดี๋ยวรออีกคนนึงครับ สักคนหนึ่ง ใครที่รอไม่ไหวนะครับก็กด กอไปข้างหน้านะครับสัก10วินะฮะ10วิไม่ได้ก็20วินะฮะ <laughs> แป๊บนึงนะ ผมไม่อยากตัดต่อนะครับมัน คลิปยิ่งสั้นอยู่แล้วนะครับตัดต่อไปเมื่อสั้นสั้นไปอีก เอ้ยมีคนขอมามีคนสมัครเอ้ยเขาร่วมเลย อีกคนนึงอีกคนนึง เหลือคนนึงฮะ มาโอ้ยครบแล้วครบแล้ว โอเคปืนฉีดน้ำลุยโลด โอเคครับมาเรามาดูบั๊กปืนกันครับบั๊กเลือดเราเตรียมไว้แล้วนะครับใครไม่เข้าใจวนกลับไปดูนะครับบั๊กปืนนะครับเราต้องตอนนี้เราหาช่องก่อนหาช่องที่มอนมันจะออกแล้วเราไปดักนะฮะดักเพื่อที่จะเอาปืนครับเอาปืนที่ drop ขอปืนที่แรงที่สุดนะครับ เป็นเฮ้ยปืนสายฟ้ากับปืนระเบิดนะครับอันไหนก็ได้นะฮะส่วนผมจะเอาเป็นปืนสายฟ้านะครับ นี่ปืนสายฟ้าปืนสายฟ้าอยู่นี้ นะครับพอได้ปืนมาแบบนี้แล้วนะครับเราไม่ต้องยิงไม่ต้องทำอะไรนะ นะครับปล่อย bot kill ครับในรอบแรกนะครับ ปล่อย bot kill ให้ตายครับ นี่นะฮะแต่อย่าตายพร้อมกัน4คนรวดนะครับตายทีละคนนะครับถ้าตายพร้อมกัน4คนรวดคือเกมจบเลยนะฮะ <laughs> บักปืนเรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันยิงให้อัตโนมัติเลยนะครับยิงไม่พอเรา ใช้ skill ได้เรื่อยๆเลยนะเห็นไหม skill ปืนนะครับไม่มีวันหมดนะแต่ถ้าเราไม่ bug เนี่ยมันจะ ใช้ 2-3 รอบก็หมดเลยนะฮะ เห็นไหมปืนมันก็ยิงให้ด้วย skill เราก็ใช้ได้ด้วยเห็นไหม นี่นะครับคือ bug ปืนนะครับเราอย่าตายนะครับอย่าตายเป็นพอนะฮะ แต่ถ้าตายเราก็ bug เราก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าคือ ถ้าเราไปเก็บปืนอื่นมานะครับ item ปืนอื่นมานะครับ มันจะไม่ bug นะครับ แล้วเราจะอาจจะ bug ต่อไม่ได้นะเพราะว่าเราทำการ bug เลือดมาด้วยนะครับเราจะ bug ต่อไม่ได้เพราะเวลาเลือดเราลดเนี่ย เวลาเลือดเราลดนะครับอ่ะให้มอนตีเลือดมันก็จะเพิ่มครับดูดิ นะ เอ้าเนี่ยไปเก็บ item มาเห็นไหม bug หายละ bug หายแล้วครับไปเก็บ item มาเห็นไหม นะดูเราตีดิเอานี่เราสเต็กมานะครับ โดนมอนตีเลือดก็เด้งกลับเห็นไหม พยายามอยู่ ในสีฟ้านะครับมอนตัวเล็กจะเข้ามาไม่ได้นะครับจะมาแค่ตัวใหญ่ป้วนเปี้ยนแถวนี้นะครับสีฟ้านะ นะครับตัวเล็กจะเข้ามาไม่ได้นะครับวงสีฟ้านะ เวลาบั๊กแล้วนะครับก็อยู่ตรงนี้ ส่วน เท่าไหร่นะครับเหรียญทองเท่าไหร่นะครับจะได้ SS Rank นะครับเหรียญทองต้อง70เหรียญนะครับจะได้ SSS Rank นะครับ ตอนนี้27เหรียญเห็นไหมเหรียญทองอ่ะ นะ60เหรียญก็เป็น Rank SS นะครับ50เหรียญก็เป็น S Rank เฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ใครไม่เข้าใจยังไงก็ลอง วนคลิปกลับไปดูนะครับ จะได้เข้าใจนะครับก็กลับไปดูว่าเอ๊ะ เราพลาดตรงไหนหรือเปล่านะฮะเราถึงไม่เข้าใจนะครับก็วนกลับไปดูนะครับ นะไม่ใช่ว่าเราทำคนเดียวแล้วก็ เราจะได้ SSS Rank นะครับเราต้องบัคเป็นทั้งทีมเลยนะครับ เราต้องเป็นทุกคนนะครับมันถึงจะได้นะครับจะช่วยกันยิงนะครับช่วยกันทำนะครับแต่ถ้าทำคนเดียวไม่ไหวนะครับมันไม่ได้ครับอย่างน้อยก็ได้ S rank เท่านั้นนะฮะ ได้แค่ S นะครับแต่ไม่ได้ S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  นะฮะวันนี้ก็มาแปลกนะครับมาในเกมRagnarok นะครับปกติจะเล่นเกม อะไรนะ ลืมชื่อเกม Lost Light นะฮะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะฮะพอมาเล่น Ragnarok นั่นเองอันนี้ก็ S Rank นะครับโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปนะครับโดยการกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
อยากได้ทรงอะไรล่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ
ข้าทำให้เจ้าได้หมดนั่นแหละ
ติดตามไว้นะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ วันนี้ก็กล่าวคำว่า <laughs> อย่าลืมทำบ้านนะครับ ไปก่อนนะครับทุกคน ไหนทำหน้าเก๊กหล่อด้วยดิ มันเก๊กหล่อตรงไหนวะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมโอเคครับนี่เหล่สาวเนี่ยไว้เจอกันครับ